วัดแสนเมืองมาโอ้โห
อ๋อเจอเลยครับหลวงพ่อครับ อ๋อครับผม สาธุ หลวงพ่ออาจารย์ฟ้าครับครูท่านก็ได้ละได้คุยกัน
หรือหรือจะเข้าชมด้านในก็ได้
เดี๋ยว
เด็กเด็กเข้าชมด้านในกันครับ
ครับข้างในครับ
ครับผม
อาจารย์เปิดไฟแล้วอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยเจอครับหลวงพ่อครับ
เสียงลงมาคือเสียงลงมาคือ
โบราณสถานอุโบสถไตรลือวัดแสนเมืองมา ชาวเรือนชาวไทยลื้อเมืองมาง
อาจารย์จะการได้ตอนกันเองนะ เป็นวิทยากร หลวงพ่อนิมนต์ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเข้า
สุภาพถ้าวันนี้ผมได้แต่ง
ครับว่าเป็นหยังครับ
นี่สุภาพนะครับ
ครับว่าเป็นหยัง
ครับอาจารย์ อันนี้อยากรู้เรื่องประวัติถามได้ครับเป็นอาจารย์ผอเก่า
อ๋อ อ๋
เป็นวิทยากร
อ
ครับ อย่างย่อก็ได้หรืออย่างอย่างละเอียดไม่ค่อยมีเวลานะ
ใช่ครับ
อย่างย่อก็ได้แล้วแต่
อย่างอย่างย่อ
ท่าน ท่านหาไม่ได้กัน ถ้าปกติผมรับนักท่องเที่ยวนะครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงแล้วแต่
ๆอ๋อ
ชั่วโมงนะเพราะ ทุกวันนี้มีอย่างน้อยก็คณะหรือบางครั้งสองคณะวันนี้ก็มีนักเรียน โรงเรียนบ้านหยวนโรงเรียนเป็นเล็กมา ตรงนี้เป็นวิหารไทยลื้อครับไทยลื้อที่คนที่สร้างก็คือมาจากสิบสองปันนา
วันนี้ไทยลื้อ
สร้าง
อืม
พระก็เป็นพระแบบไทยลื้อ
วันนี้ไทยลื้อ
ทำแบบไทยลื้อ
สร้างประมาณพศไหนครับ
สร้างพระตรงนี้สร้าง สองพันสี่ร้อยครับ
โอ้โห
สองพันสี่ร้อย เพราะเป็นพระประธานองค์ที่สองประธานองค์แรกเป็นแกะจากไม้
เต็มไม้
แกะจากไม้อยู่อยู่ด้านบน
ครับว่าผมต้องไหว้อาจารย์ครับอาจารย์
สองโอ้สองร้อยกว่าปีแล้วนะอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ฉันกาแฟหรือ
เออ
ชาเย็นหรือ
จะจะจะไม่
อ๋อฮะ
ใจเย็นนะเดี๋ยวจะไม่เป็นไรนะ
แล้วอันนี้เป็นประวัติจากสิบสองปันนาครับมาถึง ในปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด
อ๋อ
อพยพมาแล้วก็ตอนหลังอีกประมาณห้าสิบปีหลังเจ้านครน่านไปกวาดต้อนมาเพิ่มเข้าไป
อืม
ด้านนครน่าน
คนน่าน
เจ้านครน่านเพราะเมื่อก่อนนี้เชียงคำปงเชียงม่อนแล้วก็เถิงเชียงของนี่ขึ้นกับจังหวัดน่านในอดีตเมื่อประมาณเกือบสามร้อยปี สามร้อยปีที่แล้ว
แสโอ้แสนคือไปแสนเมืองมาคือไปปะต้น
แสนเมืองมานี่หมายถึงอะไร
แสนเมืองมานี้อันนี้เป็น เป็นคนในพื้นที่แต่ มีคนมาเยอะมันใกล้ถ้ารถมันก็เลยบอกว่า
มีคนเยอะ
คนเยอะคนเข้ามาเยอะ
คนเยอะอืม
มีคนมีคนเป็นแสน
อันนี้หมายถึงพระเจ้าแสนเมือง
ใช่
ไม่ไม่หมายถึง
เจ้าแสนเจ้าแสน
พระเจ้าแสนเป็นแสน
อ๋อ
แสนอ๋อ
มันใกล้ท่ารถแล้วก็ทีนี้คน มาตรงนี้เขาเดินมาเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่กัน
อ๋อ
อืม
เอาคนคนเป็นแสน
ที่จริงที่จริงในอดีตคือวัดมางอย่างเดียวแต่ตอนหลังมาเป็นแสนเมืองมาก็คือ แล้วก็วงเล็บวัดมางอยู่ดีชื่อ
อืม
อืม แล้ว พระที่สร้างสมัยมีมีบันทึก
อันนี้สร้างสองพันสี่ร้อย
หลวงพ่อ อืม
อันนี้คือเป็นพระประธานองค์ที่สองถ้าพระประธานองค์แรกอยู่ด้านบนเป็นเกิดจากไม้
โอ้ย
อืม
จะมา
นั้นสองพันสามร้อยสามสิบ
อือหือ
เมื่อก่อนวัดของเราอยู่ที่หอเทวดาหลวงมาหรือ
สองพันสองพันสามร้อยสิบ
สองพันสามร้อยสิบคือ
สองพันสามร้อยกว่าปีปีที่ปีที่พม่าแตก
วิหารวิหารหลังหลังแรก
อือหือ
อืม
สองพันสามร้อยสิบ
อืม โอ้อยุธยาแตกไม่ใช่พม่าแตกอยุธยา
อยู่ที่
อืม
กรุงเทพก็สามร้อยยี่สิบห้า
อืม ไม่ใช่ ธนบุรี
ทนธนบุรี
อันนี้ประวัติจากสิบสองปันนา ก็มาอยู่ที่ บ้านหยาง แล้วไปอยู่ที่ สิบห้าปี หลังจากนั้นก็ไป ไปอยู่ที่ จังหวัดน่าน เจ้านครน่าน แล้วก็ขออนุญาตเจ้านครน่านจากเชียงม่อนมาอยู่ตรงเขาลงเรือ ตั้งชื่อเหมือนเดิมครับอันนี้บ้านมางมาจากเชียงมาบ้านหยวนมาจากเมือง บ้านบ้านล่ามาจากเมืองล่ามาจากเมืองล่า ตั้งชื่อเหมือน
แสนเมืองมา สมัยเก่าโบราณอืม ต้นเมืองมา ชาวไทยลื้อ อ๋อเขาสร้าง เราเก็บไว้ ชาวไทย เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ อันนี้ตัว ยักษ์
สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เปิดอนุสรณ์ที่วัดเชียงบานเป็นที่ระลึกของทหารตำรวจที่เสียชีวิตไป เราจัดงานทุกปีคือช่วงปีนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจัดงานทุกปีเป็นงานรำลึกถึงแล้วก็งานกิจกรรมประจำปีช่วงแรกจัดยิ่งใหญ่มากปัจจุบันก็จัด ลดซาลงไปบ้างเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ซาลงไปบ้าง
ก็ ก็
เจ้าวาดเหรอ
ประธานเก่า
เจ้าวาดอยู่ด้านล่าง
ไม่ใช่พระประธานเก่า พระประธานที่เอามาจากโน้น
ครับด้านด้านโน้นครับ พระประธานครั้งแรก
พระประธานองค์แรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สร้างครั้งแรกอยู่บริเวณหอเทวดาหลวงลงมานะครับหรือบรรพบุรุษพระเจ้าเมืองนะ ที่ตายไปแล้ว ปัจจุบันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว หอเทวดาหลวงมาแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีกิจกรรมคือเรื่องของ ในการ บวงสรวงบวงสรวงนี้ เลี้ยงเลี้ยงเทวดาหลวงมา
พระ พระประธานไม้
ตุ้ง
ตุง
ตุ้งกระด้าง เมืองเป็นกระด้าง
ครับหลวงพ่อ อันนี้องค์นี้นี่นานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเจ้าคุณ หลวงพ่อพระครูสุวรรณบุรีรักษ์แล้วนะที่เป็นเพื่อนกับเจ้าพระเอหลวงพ่อวัดสุ
พระประธานไม้
ครับ
อุ้ย
สามว่าหลวงพ่อพ่อชายอยู่ข้างล่างนะพระสิงห์หนึ่งนี่อยู่ระดับที่ หลวงผม
ตรงนี้เป็นพระประธานองค์ที่สามครับองค์ที่สองนี่องค์ที่หนึ่งอยู่นี่ องค์ที่หนึ่งเป็นพระไม้
ก่อนที่เราใช้ตอนสมัยผมเป็นเณรเนี่ย
พระไม้ครั้งแรกที่พบครั้งแรก
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เป็น
ขัด
ทีหลังของพระประธานนะ
ขัดละเป็น ทอง
คือพื้นที่ตอนนั้นมันก็อยู่ระหว่างลาวกับไทยล้านนาไทยล้านนา
อืม
ครับ แต่ถ้าเป็นในวิหารเป็นทรงไทยลื้อคนลื้อ
ไทยลื้อ
อันนี้ก็ทรง ภาคกลางอะไรผสมภาคกลางแค่นั้น
อ่าปางปางมารวิชัยป่ะครับดูดู
อันนี้อันนี้เป็นไม้มั้งใช่ไหม
ไม้ไม่ใช่
อ่า
เป็นไม้
ครับไม้อันนี้ไม้ทั้งหมดด้านบนครับ ด้านบนด้านล่างไม่ใช่
พาสปอร์ตน้ำเงินไม่ต้องขอวีซ่า
ผมเพิ่งผมเพิ่งทำมาเนี่ย
ของธรรมทูตเขามี
ครับทำธรรมทูตเป็นสิทธิพิเศษ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็ไปอยู่วัดพุทธเยอรมัน แล้วก็ ถ้าได้บวชเส้นน้ำเงินก็ไป ไปได้หลายประเทศตรงนั้นเออ โอ้ถ่ายอะไรวนเร็วยังต้องเงินเลย โลกหมุนเลย
โลกหมุน
ไปได้ได้อันนี้เสร็จก็เดินทางเลย
ตะมุตะมิ
ครับผมบอกแกไปเอาแล้วนะครับ
ครับ
ครับเราบอกแกไปสั่งแล้ว
ขอบคุณ
ครับไม่เป็นไรครับอาจารย์แต่เขาตอนผมไปติดเข้าวัดกับพระอาจารย์ก็ติไปทำ ที่เอาของเก็บคำกันนะครับ
อาจารย์เจ้าคณะ
ครับ
ตำบล
อ้าวเจ้าเฮ็ดเขาที่ว่าเจ้าตำรวจ
ไม่นะไม่นะไม่นะใช่เลยใช่เลย
ก็ว่านะครับ
ผู้ช่วย
อาจารย์ผู้นำประโยชน์มานีมาเอว
ครับ
สหรัฐนะ ที่ว่าไอ้
ท้องฟ้าแจ่มใสดีครับ
ไปอยู่สหรัฐตั้งสามสิบปีไหม
ข้าวกล้าทุ่งนาเขียวขจี ในอำเภอ จุน จังหวัดพะเยา อ่า ศุกร์ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับ ฝนก็ตกพอดี มา ร้านอาหาร ก๋วยเตี๋ยวอันเจริญ คนแซ่เจียม อืม แมว เป็นร้านเก่า ต้นไม้ใหญ่
ของร้านเฮียก็อยู่
<laughs>
อาจารย์มาจากประเทศกันมาทำข้อสอบ
วันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แสงอาทิตย์กำลังลง วิวต้นตาล ในจังหวัดปทุมธานี วิวพระอาทิตย์ตกดินนะครับ งดงามมาก พระอาทิตย์โยนสลัดบนท้องฟ้า ช่างซ่าเขียวขจีสมดังวัน พฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อย